สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ผมสิมา พาเบิ่งต้มน่องงัวครับแซ่บๆ โดนๆเทื่อนะครับเฮาสิมีน่องงัวมา น่องงัวมันก็มาจาก หีหีงัวนะครับ มันออกลูกบัวออกมาบัวออกมา นี่ครับสิพาเบิ่ง ต้มน่องน่องงัวเฮาก็เบิดแล้วขี้ตัว บ่ได้กิน นี่ครับของจริง นี่ครับน่องงัวแซ่บๆครับ น่องงัวก็ออกมาจากหีงัวนะครับ แต่ว่าผมบ่กินดอกมันขี้เดียดหีมัน นี่ครับประมาณนี้แหละครับ เฮาก็ต้มมีหัวข่า หัวสิงไคใบขี้หูดผงชูรสแป้งนัวเนาะครับผสมกัน บัดเทื่อเรามาแต่ง นี่ครับเราก็ใส่หอมใส่หยังแหน่ครับ ให้มันแซ่บ แต่แซ่บอยู่ครับแต่เป็นตาขี้เดียดหีมันหีงัวบ่แซ่บดอก น่องงัวนะครับมันก็บ่แซ่บคือน่องเมียแล้วเนาะครับ <laughs> นี่ครับประมาณนี้ครับผม เป็นจั่งใดครับน่องงัว แซ่บบ่ครับ บ่เบิ่งก็ได้ครับผมขี้เดียดหีมัน น่องงัวน่องหยังก็ มื้อนี้ก็จบแค่นี้ครับกับน่องงัว บ่มีหยังเฮ็ด ก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปแต่ละมื้อครับเดี๋ยวผมสิถ่าย การเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแต่ละมื้อของผม